รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม จี้ผบ.เรือนจำทำเตียง2ชั้น ต้องใหญ่กว่าโรงศพ พร้อมสั่งเข้มงวดการกักโรค แนะศึกษาการเก็บสารคัดหลั่งให้นิติวิทยาศาสตร์ ตรวจโควิด-19 พร้อมกำชับทำประวัติใส่ใจผู้ต้องขังก่อนปล่อยพักโทษ นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่าการประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับผู้บัญชาการเรือนจำ 141 ทั่วประเทศที่ผ่านมา ตนได้กำชับทุกเรือนจำห้ามประมาท สอดส่องคัดกรองให้ละเอียด ดูแลอย่าให้เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 หลุดเข้าสู่เรือนจำ เพราะจะทำให้ได้รับผลกระทบในวงกว้างทันที เวลานี้นิติวิทยาศาสตร์ได้ทำแลบเพื่อตรวจหาเชื้อโรคโควิด-19 ได้ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อองค์กร ที่สามารถควบคุม ดูแล ตรวจบุคลากรภายนอกและภายในของกระทรวงยุติธรรมได้ ดังนั้นผู้บัญชาการทุกเรือนจำต้องหาทางศึกษาการเก็บสารคัดหลั่งให้เป็น เพื่อนำส่งมาให้นิติวิทยาศาสตร์ ตรวจหาเชื้อให้เป็น เพื่อเป็นความรวดเร็วและป้องกันไม่ให้เชื้อไปลุกลามต่อไป เวลานี้เราสามารถสร้างภูมิคุ้มกันในเรือนจำได้ดี รายการเรื่องเล่าชาวเรือนจำทำให้ผู้ต้องขังเกิดความเข้าใจในสถานการณ์ต่างๆ จนไม่มีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นอีก สังคมก็ชื่นชมเพราะเห็นว่าเราพยายามเวลาทำงานสำเร็จ เราก็สำเร็จด้วยกัน ขอให้ทุกคนทำงานหนักเฝ้าระวังให้ละเอียด ห้ามกาดตก นายสมศักดิ์ยังกล่าวอีกว่า การปล่อยตัวนักโทษของกรมราชทัณฑ์ว่าต้องมีการคัดกรองให้ดี ต้องรู้ว่าแต่ละคนเป็นนักโทษที่มีพฤติกรรมอย่างไร ไม่ใช่ปล่อยออกมาแล้วก่อเหตุซ้ำ ต้องใส่ใจนักโทษ เพราะในเดือนสิงหาคมถึงกันยายน เราจะมีกำไลอิเล็กทรอนิกส์ หรือกำไล EM ก็จะมีการพิจารณาพักโทษเพิ่ม อย่างไรก็ตามการใส่ใจที่ต้องระบุถึงงบประมาณที่กระจายสู่เข้าเรือนจำกว่า 190 ล้าน ที่ทำห้องกักโรค รวมถึงทำเตียง2ชั้น ที่บางเรือนจำเริ่มลงมือทำกันแล้ว ต้องวางแผนคำนวณตารางเมตรให้ดี ที่นอนผู้ต้องขังต่อคนนั้นตกที่ 1.2 ตารางเมตร ไม่ใช่ทำแล้วที่นอนเล็กกว่าโรงศพ อากาศต้องถ่ายเท ถูกสุขลักษณะเป็นสำคัญ